ความรัก มีทั้งสมหวังและผิดหวัง แต่รักที่สำคัญที่สุดก็คือ รักตัวเอง การรักตัวเอง ไม่เพียงแค่หมายถึงการดูแลหรือตามใจตัวเองเท่านั้น แต่ยังเป็นการตระหนักอย่างลึกซึ้งถึงคุณค่าความดีงามที่แท้จริงในตัวเรา การรู้จักตัวเองนี้ได้มีการวางรากฐานให้กับวิธีที่เราตอบโต้กับโลก เมื่อเราบ่มเพาะความรักต่อตัวเอง เราก็เริ่มต้นการเดินทางแห่งการค้นพบ และการยอมรับตัวตน การเดินทางครั้งนี้ กระตุ้นให้เรายอมรับทั้งจุดแข็งและจุดอ่อนของตัวเอง โดยมองว่าสิ่งเหล่านี้ ล้วนเป็นส่วนสำคัญของอัตลักษณ์เฉพาะตัว มันสอนให้เรากำหนดขอบเขต เคารพความต้องการ เราเรียนรู้ที่จะเห็นคุณค่าในตัวเอง ไม่ได้วัดกันที่ความสำเร็จ วัตถุที่ครอบครองหรือการยอมรับจากคนอื่น แต่มันเป็นสิทธิ์ตามธรรมชาติของการเกิดมาเป็นมนุษย์ การรักตัวเองมีผลกระทบอย่างลึกซึ้ง โดยการยอมรับและเห็นคุณค่าในตัวเรา เราจะเริ่มมองเห็นและชื่นชมคุณค่าในผู้อื่นตามธรรมชาติหลังจากนั้น มันจะเปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อความสัมพันธ์ ทำให้เราเข้าหาคนอื่นจากจุดที่เต็มเปี่ยม การรักตัวเองจะเป็นแม่เหล็กดึงดูดความรักเข้ามาในชีวิตอีกด้วย ขณะที่เราเดินทางผ่านชีวิตของเรา ขอให้เราทนุถนอมความรักนี้ไว้ บำรุงเลี้ยงดูมัน และปล่อยให้มันเป็นแสงนำทางสู่การรักและถูกรักอย่างเต็มเปี่ยม ไร้เงื่อนไข ก่อนจากกันนะครับ บอกหน่อยว่าในช่วงเวลาที่ต้องการกำลังใจจากใครสักคน คุณจะมีความรักให้กับเขา หรือต้องการให้เขารักคุณอย่างไร อย่าลืมแชร์ความคิดเห็นของคุณมาที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้นะครับ อยากประสบความสำเร็จต้องถามคนที่ประสบความสำเร็จ กับลุงตี่ CEO